ค่ะ ช่วงแรกวันนี้ดูความคืบหน้าเรื่องการสรรหาสมาชิกสปช.กันก่อนนะคะ ซึ่งทางหัวหน้าคสช.ก็มอบนโยบายให้ทางคณะกรรมการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติดำเนินการคัดเลือกอย่างโปร่งใสค่ะ เน้นความสามารถและผลงานให้ได้บุคคลที่หลากหลาย พร้อมเดินหน้าปฏิรูปตามขั้นตอนอย่างมีประสิทธิภาพ ร่วมสร้างประวัติศาสตร์หน้าสำคัญของประเทศค่ะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.มอบแนวทางการทำงานในการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือสปช.โดยมีผู้บัญชาการเหล่าทัพคณะรัฐมนตรีชุดใหม่เจ้าหน้าที่กกต.และคณะกรรมการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้านเข้าร่วมโดยนายภุชงค์ นุตราวงศ์เลขาธิการกกต.รายงานสรุปภาพรวมการเปิดรับรายชื่อเข้ารับการสรรหาทั้งส่วนกลางและส่วนจังหวัดมีตัวเลขไม่เป็นทางการ เจ็ดพันสี่สิบสอง คนไม่รวมรายชื่อสมัครทางไปรษณีย์โดยจะตรวจสอบคุณสมบัติและคัดเลือกให้ได้ เก้าร้อยสามสิบห้า คนส่งให้คสช.คัดเลือกเหลือ สองร้อยห้าสิบ คนด้านพลเอกประยุทธ์มอบนโยบายให้สภาปฏิรูปดำเนินการคัดสรรด้วยความเป็นธรรมพิจารณาจากความสามารถและผลงานเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศพร้อมยืนยันไม่มีการกำหนดตัวบุคคลล่วงหน้าเพราะต้องการได้บุคคลที่มาจากหลายภาคส่วนส่วนแนวทางปฏิรูปในแต่ละด้านต้องกำหนดลำดับความสำคัญการดำเนินการเรื่องใดก่อนหลังเพื่อให้การปฏิรูปเป็นไปตามขั้นตอนและมีประสิทธิภาพ
ไป ล็อกสเปคสเปคไม่รู้จักใครสักคนนะผมถือว่ามันเป็นโอกาสที่ให้ทุกคนเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานเพราะนั้นก็ขอฝากคณะกรรมการสรรหาแต่ละด้านแล้วก็ของคสช.ด้วยนะครับได้กรุณาคัดเลือกด้วยความละเอียดรอบคอบโปร่งใสเป็นธรรมเพื่อให้บุคคลที่มีคุณภาพมีความมุ่งมั่นและก็เสียสละอย่างแท้จริงที่จะเข้ามาเป็นสมาชิกสภาปฏิรูปนะครับเพราะถือว่าเป็นบุคคลที่จะต้องทุ่มเทเสียสละ แล้วก็ทำงานเพื่อให้ประเทศไทยประเทศไทยของเรานั้นมีการปฏิรูปที่บรรลุผลสำเร็จโดยสมบูรณ์เพื่อเป็นอนาคตนะครับเป็นเป็นประเทศที่มีประชาธิปไตยที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตของคนไทยสังคมไทยนะครับแล้วก็จะปฏิรูปประเทศไทยด้านต่างๆให้มีความเจริญก้าวหน้าประชาชนมีความผาสุกอย่างยั่งยืนนะครับ
พลเอกประยุทธ์ย้ำว่าการเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศของคสช.ไม่ต้องการแสวงหาอำนาจหรือความเป็นใหญ่แต่ต้องการแสวงทางออกให้ประเทศเดินไปข้างหน้าพร้อมปฏิเสธการแบ่งกลุ่มฝ่ายทหาร ขออภัยค่ะพร้อมปฏิเสธการแบ่งกลุ่มของทหารเป็นเพียงจินตนาการของสื่อมวลชนทุกคนมองที่ผลการทำงานและขอให้คณะกรรมการสรรหารวมถึงสปช.ทุกคนยึดหลักเดียวกันคือชี้วัดที่ผลงานเพื่อให้การปฏิรูปประเทศประสบความสำเร็จเป็นประวัติศาสตร์หน้าสำคัญภายหลังรับมอบนโยบายคณะกรรมการสรรหาทั้ง สิบเอ็ด ด้านมีการประชุมกลุ่มย่อยในทันทีเพื่อคัดเลือกประธานในแต่ละด้าน